ปีนี้ทั้งคู่จะมีละครด้วยกันไหมคะ
อ่ามีครับผมเมื่อเช้าก็เพิ่งไป
มีอะค่ะมีอะค่ะ
fitting ด้วยกันมาครับ
ใช่
เรื่องอะไรคะ
ในสวนขวัญค่ะ
เรื่องในสวนขวัญ
เป็นยังไงบ้าง character เจอกันอีกแล้ว
กลับมาอีกครั้งเป็นคู่จิ้น
อืมความจริงแล้ว
ก็หายไปสองปีเนาะ
ใช่ครับก็ความจริงแล้วเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบว่าอาจจะโตขึ้นมาหน่อยถ้าใครที่เคยดูพวกเราในลอยมารอะไรเงี้ยก็เวอร์อันนี้เป็นเวอร์ลอยมารเวอร์ชันโตขึ้นมาอีกจะเป็นแบบว่า
โตขึ้น
เป็นแนวโรแมนติกดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยัง
บทบาทเป็นไงครับของสองคน
ง่ายกี่ก่อน
ก็มีของหนูก็มีทั้ง part ดราม่านะคะ แล้วก็มีตัวเขาที่แบบว่าเข้ามาทำให้แบบชีวิตเราสดใสขึ้น ก็จะมี part ของโรแมนติกเยอะหน่อย
ชินหรือยังที่ใครๆแบบมองเห็นเราเป็นคู่จิ้นแบบเอ้ยเหมาะสมกันมากสองคนนี้ไม่เป็นแฟนกันหรออะไรอย่างงี้
ใช่
ก็ก็ก็ดีนะคะ ที่คนชอบแล้วก็อยากเห็นเราถ่ายละครด้วยกันเนาะก็เป็นอะไรที่ดีดีใจ
ครับ
แต่เรื่องแต่เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดราม่าเยอะใช่ไหม
ดราม่า
อ่าใช่ครับเพราะว่าตัวละครทุกตัวค่อนข้างมีปมในชีวิตค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยจะมีดราม่าเป็นแกน
ถูกต้อง ใช่
คือจะต่างจากเรื่องก่อนเลยใช่ไหมคะ
กับ
เอออย่างลวี
ที่แบบว่ามากกี้จะต้องแบบ ฟาดฟันกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็มีนะทำเรื่องนี้ก็มีแต่ว่าจะแบบเป็นการฟาดฟันแบบว่าในระดับที่โตขึ้นมาแบบผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับแต่ก็ยังมีแบบว่ากวนๆกันบ้าง
มีด้วย ขาดไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เริ่มเปิดกล้อง
กลับมาครั้งนี้กลับมาครั้งนี้คิดว่ามันจะดังเปรี้ยงปังเหมือนครั้งที่แล้วป่ะ
โอ้ยแค่อยากให้คนดูมีความสุขเนาะ
โอ้ยเรา
เออ
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
ครับ
แล้วพี่บอยล่ะครับจะแบบว่านิ่งเหมือนเราวีเป็นคุณหมออะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เกียน
อืม ไม่ไม่ อ่าตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นคนนิ่งอ่าเรื่องตัวละครตัวนี้เป็นผู้ชายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนมีปมชีวิตเยอะเหมือนกันแต่ว่า เขาจะเป็นคนอากับคนอื่นอาจจะนิ่งนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นนิ่งเงียบอะครับแต่การนางเอกเนี่ยจะมีอารมณ์กวนๆบ้าง
เออ
อย่างในอินสตาแกรมเรื่องนี้ต้อง keep look เหมือนเดิมไหมคะ
เออ
อ๋อก็
พักก่อน
ไม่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 ต้องคีปมากเท่าไหร่
เออจะเปิด
เออ
คิดไม่ไหวแล้ว
เออ เปิดกล้องถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
อ่า ต้นต้นเดือนเมษายนนี้ครับผม
ค่ะ
อืม
ครับผม
คิดว่า on air ในปีนี้เนาะ
อ่า
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ค่ะเห็นพี่ปิ่นบอกว่าปีนี้นะ
ครับผม
เราก็จะเร่งทำให้เร็วที่สุดค่ะจะได้รีบๆ on air
โอเคเรียกว่าถ้าแฟนๆเห็นนี่คือแบบหายคิดถึงแน่นอนบอยกับมากกี้
ค่ะ
ครับผมครับใช่ครับ